เอ้า สวัสดีเนาะ มาเจอสองบ่าวสงสายเดีย สายเฮฮาเนาะ มื้อนี้มาพาลูกกินตำมัวซัวทุกอย่าง บ่เคยเห็นก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดใจ กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ไว้ตี้มักอันนี้
ขอกินก่อนสิ
เอาลอง มายังมึง
ใส่มาถาม
โอ้
เจ้าเด้
ไปเรื่อย เดี๋ยวตุมีกินนกค่ำ
ตำยังเว้ย
เอา กะเผ็ดกำลังแซ่บ
บ่ละ เทื่อหน้าจะบ่กินนำดอก
ว้าย บ่กินแค่นี้จ้ะบ่า
เป็นไง ให้หัวตำเอง
โอ้ย บักอันนี้เผ็ดก่อนยังหายกู กูตำให้กินหัน มันก็กินหัน จมลาย
เออ มีหนังจะบอกกิน
เอ้า โอ้ย ห้าบาทเนี่ย เผ็ดก็ยังหยาบ โอ้ย แล้วมาถอกทิ่ม ถอกทิ่มเป็นหยัง
ไปบอกให้เจ้าตำเผ็ด
เผ็ดผิดหัวแมงบ่
หมู่ก็แบ่งคือกันนี่วะ
โอ้ ให้อีก เอ้า ให้อีก อ้อ เบิ่งหน้ามึงไปเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งหน้ามันทำเผ็ดให้ <laughs> เออ เอ้า มึงสาธิตมันยัง มึงสาธิตมันยัง
ไปบอกให้เจ้าตำเอง ให้ข้อยตำเองก็บ่
โอ้ย มึงก็มาตำไว้ติ โอ้ย บักอันนี้ผิดหัวมึงบ่ ฮะ
บักสงสัยเลยอะ
มึงก็สายหยัง
สายมาถาม
โอ้ มาถามบ่กู